อัปเดตสต็อกน้อง Toyota มีคันไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะ น้อง Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสาม ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับราคาต่อสดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และมาพร้อมกับค่างวดที่ผ่อนถูกตลอดสัญญา แค่เพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ น้องคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Yaris Hatchback นะคะ หนึ่งจุดสอง เอ็น จี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ๆมาพร้อมกับไมล์แค่ แปดหมื่น และราคาต่อสดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโปรนะคะผ่อนถูกตลอดสัญญา แค่เพียงเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ค่ะพี่ๆค่ะน้อง Toyota Yaris Ativ นะคะ หนึ่งจุดสอง ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และน้องยังมาพร้อมกับโปรส่วนลดค่างวดตลอดสัญญา ผ่อนถูกมากๆ ผ่อนแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทค่ะ น้องคันนี้ค่ะ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัว J นะคะ เกียร์ ซี วี ที ปี สองพันสิบเก้า ค่ะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับราคาตัดสด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และยังมาพร้อมกับโปรผ่อนถูกตลอดสัญญาแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ น้องยาริสคันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่งและยางใหม่อีกด้วยนะคะ น้องคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ Toyota Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัว J นะพี่ๆนะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่จ๋า มาพร้อมกับไมล์แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาตัดสด สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และมาพร้อมกับส่วนลดค่างวดตลอดสัญญา เหลือผ่อนค่างวดแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ น้องคันนี้ยังมาพร้อมกับชุดแต่งแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะคะ น้องคันนี้ค่ะ Toyota Yaris Hatchback ค่ะพี่ๆขาโฉม Minor Change หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเลยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ราคาตัดสดอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ และน้องคันนี้ยังมาพร้อมกับโปรผ่อนถูกตลอดสัญญา แค่เพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ น้องคันนี้ค่ะ เป็นน้อง Toyota New Camry เครื่อง สองพัน ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ค่ะคุณพี่ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และมาพร้อมกับโปรผ่อนถูกตลอดสัญญา แค่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะ น้องคันนี้ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า ตัว E นะคะคุณพี่คะรถปี สองพันสิบสอง ราคาตัดสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องคันนี้มาพร้อมกับโปรผ่อนถูกตลอดสัญญา ผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ สามพัน เท่านั้นค่ะ น้องคันนี้ค่ะพี่ขาเป็นน้อง Toyota Camry โฉม Minor Change นะพี่นะ เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตัดสด ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่จ๋า และน้องยังมาพร้อมกับโปรผ่อนถูกตลอดสัญญา แค่เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ค่ะพี่ๆน้อง Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ ปี สองพันสิบสาม ค่ะพี่ขาราคาต่อสด สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ๆนะ มาพร้อมกับค่างวดผ่อนถูกมากๆเลยแค่เพียงเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และน้องยังมาพร้อมกับโปรยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ แล้วก็มีโช้คใหม่ให้ด้วยค่ะ สนใจคันไหนกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบคันไหนอย่าลืมนะคะ แอดบ้านเขียวเราได้เลย แอด แซด ยู เอ็น เอ็น เอ ยู ที โอ เข้ามาหาเราที่ซันออโต้เซ็นเตอร์ที่แรกพี่ๆได้รถใช้แน่นอนค่ะ